รอบยามครับพี่น้อง หมูบกุ๊กกุ๊กเลย ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า หมูบ หมูบจัดเลยครับ อยู่ไหม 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 อู้ ปลาไหล ปลาไหลครับทุกคน โอ้ ปลาไหล โอ้โห อย่างฟลุกครับผม ว่าอยู่ทำไมหมูบจัง โอ้โห ปลาไหลครับผม ปลาไหลครับพี่น้อง โอ้ ตัวเล็ก ยังได้แต้ม ยังได้แต้ม นี่ ปลาไหลเล็กครับผม โอ้ย ปลาไหลกินไส้เดือน เอ้า เบ็ดขาด โอ้ย เอา เอา เก็บก่อน เก็บก่อน ใส่กระแป๋ง ใส่ไปทั้งหมดเลยครับ ปลาไหลกินไส้เดือนครับผม อุ้ย อีกแต้มครับผม อีกแต้มครับ อุ้ย โอ้โห แน่นจังนะ ขึ้นมา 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 มันหมานครับ มันหมาน โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อน นี่ครับ แต้มนี้ปลาช่อนครับพี่น้อง ไซส์โอเคเลย โอ้ เข้ากระชัง เข้ากระชัง ปลาไหลออกครับผม มันอยู่ในถังอยู่ โอเค เข้ากระชังเป็นเรียบร้อย ปลด เรียบร้อย มันหมานครับผม มันหมาน ร้อนจัด เหงื่อแตกพลั่กเลยผม โอเค เดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับผม มีอาการครับผม นี่ มีอาการครับ คันนี้ โอ้ โดดครับผม นี่ เด็กแว้นครับผม เด็กแว้น ขึ้นมา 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 โอเคครับผม พอได้ปลด พอได้ปลด โอเค พอได้ปลดครับผม พอได้ปลดครับพี่น้อง นี่ ไซส์ก็โอเคอยู่ครับ เท่าด้ามมีด กินลึกไหม โอ้ กินลึกพี่น้อง แสงตัดสาย ตัดสายครับตัวนี้ กินลึกจัด เอาละ สองแต้มสองตัว มันหมานครับพี่น้อง มันหมาน ไปครับ คันนี้ไว้ตรงนี้ เช้าค่อยมาเอา ไป มันหมานครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง จบคลิปนี้ เราก็ไม่มายามต่อแล้วครับ เราหมดเหยื่อแล้ว เราก็น่าจะไว้ยามเช้าทีเดียวเลยพี่น้อง เราไม่กวนปลา ก็ตัดยอดไปที่สามแต้มครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ทางขึ้นก็ลำบากครับผม โอ้ ไม่ไหวแล้ว พอครับผม รอบกลางคืน ไว้ลุ้นรอบเช้าทีเดียวพี่น้อง เจอกันเช้าเด้อพี่น้องเด้อ อีกคลิปหนึ่งเช้า เดี๋ยวพาชมตอนเก็บเบ็ดตอนเช้า โอเค นี่ครับผม ได้เพิ่มมาสองแต้ม ปลาไหลปล่อยครับผม ได้คลิปปลาไหลมาปล่อยครับ โอเคครับผม